นี่ฮะ หนังสือ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าปกก่อน นี่ฮะคือหนังสืออ่ารวมวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับปวโรวัดประชาราษฎร์บำรุงนี่ถูกบันทึกไว้นะเออหนังสือเล่มเบลเลอร์เลยหนักเป็นกิโลอ่ะพี่นะครับนี่ฮะเหรียญหลวงปู่แผ้วปวโรสร้างกำแพงแก้วนะเนื้อทองแดงนี่จำนวนการจัดสร้างอยู่นี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะหน้าตาเหรียญจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับคือเหรียญสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรรุ่นสร้างกำแพงแก้วปีห้าสามเนื้อทองแดงนะครับสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญบนพื้นปฐพีนะครับนี่คือเหรียญ อ่าที่อยู่ในองค์ดารานะครับเป็นเหรียญองค์ดาราในหนังสือนะต่อโค้ดพิเศษด้วยนะอันนี้ก็นะฮะนี่คือเนื้อทองแดงนี่ให้ชมกันนะครับอ่า แล้วก็จะมีนวะด้วยนะนวะนะ นวะไม่ตัดปีกนะครับแล้วก็จะมีเนื้อตะกั่วด้วยนะกำแพงแก้วนะครับเออ